มดข่าวพาเพลินสวัสดีครับ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะครับทุกคน ถนนสายเอเชียรถแน่น คาดช่วงค่ำถึงเช้าการจราจรวิกฤตครับ สำหรับถนนสายเอเชียขาขึ้นเหนือช่วงเย็นปริมาณรถแน่น คาดช่วงค่ำถึงเช้าวิกฤต เจ้าหน้าที่แนะเส้นทางเลี่ยง ลดเวลาการเดินทาง ขณะที่ 7 วันระวังอันตรายผู้สื่อข่าวรายงานว่า ตั้งแต่ช่วงบ่ายที่ผ่านมาสภาพการจราจรบนถนนทางหลวงหมายเลข 32 หรือสายเอเชีย ซึ่งเป็นเส้นทางมุ่งหน้าขึ้นภาคเหนือในพื้นที่จังหวัดอ่างทอง ปริมาณรถเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องทำให้เกิดการชะลอตัวสะสมในหลายจุดครับ เช่นบริเวณสะพานข้ามคลองบางแก้ว ตำบลบ้านอิฐ อำเภอเมือง จังหวัดอ่างทอง ซึ่งเป็นช่วงที่ช่องทางการจราจรลดลง รวมถึงบริเวณกม.ที่ 61 ตำบลตรีณรงค์ อำเภอไชโย จังหวัดอ่างทอง ซึ่งอยู่ระหว่างการก่อสร้างจุดกลับรถ และมีการทำทางเบี่ยงลดการจราจรลงจาก 4 ช่องเหลือเพียง 2 ช่อง ทำให้รถชะลอตัวสะสม โดยทางด้านเจ้าหน้าที่นำป้ายและไฟสัญญาณติดตั้งเตือนประชาชนผู้ใช้เส้นทาง ให้ใช้ความระมัดระวังครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจอ่างทองคาดว่าในช่วงค่ำคืนนี้ไปจนถึงเช้า ปริมาณรถจะเพิ่มขึ้นจนแน่นทุกช่องทาง เนื่องจากเป็นวันทำงานวันสุดท้าย และเตือนให้หลีกเลี่ยงในการใช้ถนนสายเอเชีย ให้ไปใช้ถนนสาย 33 อ่างทองสุพรรณบุรี ที่แยกป่าโมกมุ่งหน้าเข้าเลี่ยงเมืองสุพรรณบุรีครับ เพื่อเข้าสู่จังหวัดชัยนาทและไปบรรจบกับถนนสายเอเชียอีกครั้ง หรือใช้ถนนสาย 309 อ่างทองสิงห์บุรีสายเก่า ผ่านจังหวัดอ่างทองเข้าสู่จังหวัดสิงห์บุรีและจังหวัดชัยนาทจะได้รับความสะดวกมากยิ่งขึ้นครับ อย่างไรก็ตามขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ ขับขี่ด้วยความระมัดระวังนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ